ดวงชะตาวันที่ 21 ตุลาคม 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ ภาพรวม ดาวศุกร์ ดาวประจำตัวของท่าน เป็นดาวแห่งความรัก ความงาม และการเงิน วันนี้ ท่านอาจรู้สึกขัดแย้งในใจ ระหว่างความต้องการทางโลก กับความปรารถนาทางจิตวิญญาณ การหาความสมดุลระหว่างสองสิ่งนี้ คือหัวใจสำคัญ ท่านอาจพบความสุขจากการชื่นชมศิลปะ ที่เกี่ยวข้องกับศาสนา หรือการสร้างสรรค์สิ่งสวยงามเพื่อการกุศล การงาน บรรยากาศในที่ทำงานอาจไม่ราบรื่นนัก ท่านอาจต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับความขัดแย้ง เรื่องผลประโยชน์ หรือความสัมพันธ์ส่วนตัว พยายามวางตัวเป็นกลาง และใช้ทักษะทางการทูตของท่าน ในการแก้ไขสถานการณ์ การทำงานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ ความงาม หรือการบริการ จะยังคงไปได้ดี การเงิน การเงินมีความผันผวน มีเกณฑ์เสียเงินไปกับเรื่องของความรัก หรือการเข้าสังคม แต่ก็ยังมีโอกาสได้เงินมาจากเสน่หา หรือของสวยงามเช่นกัน ควรหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เพื่อสร้างภาพลักษณ์ การเจรจาต่อรองทางการเงิน ต้องใช้ความนุ่มนวลแต่หนักแน่น ความรัก เป็นวันที่เรื่องความรักโดดเด่นเป็นพิเศษ คนโสดมีเสน่ห์ดึงดูดใจอย่างมาก อาจมีคนเข้ามาพร้อมกันหลายคน ทำให้ตัดสินใจลำบาก ควรพิจารณาให้ดีว่า ใครคือคนที่เข้ากับท่านได้ ทั้งในยามสุข และในยามทุกข์ คนมีคู่ ความสัมพันธ์อาจมีเรื่องหึงหวง หรือความไม่เข้าใจกันเข้ามาเกี่ยวข้อง การให้ความสำคัญกับความรู้สึกของอีกฝ่าย และการแสดงความรักอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยประคับประคองความสัมพันธ์ได้ สุขภาพ ควรใส่ใจสุขภาพที่เกี่ยวกับไต กระเพาะปัสสาวะ และระบบฮอร์โมน การดื่มน้ำให้เพียงพอ และการพักผ่อนจะช่วยได้มาก การหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดในช่วงเทศกาลกินเจ จะส่งผลดีต่อสุขภาพโดยตรง อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือ การยึดติดกับความสุขสบายและความพึงพอใจทางวัตถุมากเกินไป จนอาจละเลยมิติทางจิตวิญญาณ ต้องระวังการเข้าไปพัวพันกับปัญหาความรักของผู้อื่น คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การงาน ตกแต่งโต๊ะทำงานด้วยดอกไม้ หรือของสวยงามเล็กๆ น้อยๆ เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีและผ่อนคลาย จะช่วยลดความตึงเครียดในการทำงานได้ การเงิน